เคยรู้ไหมว่าแบตเตอรี่ของเครื่อง Macbook ของเราเนี่ยค่ะมีรอบชาร์จที่จำกัดจำนวนครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกวิธีการเช็คจากเว็บของ Apple แล้วก็มาเช็คที่เครื่อง Mac ของเรานะคะว่าตอนนี้เราชาร์จไปกี่รอบแล้วนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็ให้เข้ามาที่ ในส่วนของ Support ของ Apple นะคะ แล้วเราก็ดูรุ่น Macbook ของเรานะคะว่าเราใช้รุ่นอะไร สำหรับคลิปนี้ของปิ้วใช้ Macbook 13 นิ้ว ของ M1 นะคะจำนวนรอบสูงสุดที่ชาร์จได้ก็ 1,000 ครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่เครื่อง MacBook ของเรานะคะว่าเราชาร์จไปกี่ครั้งแล้ว ขั้นตอนถัดมาก็ให้เรากดปุ่ม Option ที่ Mac ของเรานะคะ แล้วก็ให้กดค้างไว้ จากนั้นให้คลิกตรงไอคอน Apple ทางซ้ายมือบนนะคะ สังเกตเห็นว่าถ้าเรากดค้างไว้มันจะขึ้นคำว่า System Information ก็คลิกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ให้เลือกมาตรง Power นะคะ จากนั้นก็ให้ดูตรง Cycle Count นะคะ จาก ที่ Apple แจ้งในเว็บเมื่อกี้ว่า M1 รอบชาร์จสูงสุด 1,000 รอบนะคะ ตอนนี้ปิ้วก็ชาร์จไปประมาณ 467 รอบแล้วนะคะ จากแบตเตอรี่ 100% ตอนนี้ก็เหลือ 84% นะคะ สำหรับสถานะของแบตเตอรี่ก็ ยังอยู่ในโหมดของ normal ก็คือยังปกติใช้งานได้นะคะเพื่อนๆลองใช้วิธีนี้แล้วก็ลองไปเช็คที่ Macbook ดูนะคะว่าตอนนี้ชาร์จไปกี่ รอบแล้ว แบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ลองทำตามดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หากเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ก็เมนบอกด้วยนะคะ หรือว่าจะกด save กดแชร์ กดใจก็ได้เลยนะคะ หรือว่ามีคำถามอะไรยังไงก็เมนถามได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ